สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์บังไฟซอนเจียดับนะคะเชิญมาดูรับชมกันได้เลยค่ะ
บังชื่ออะไรคะ
ชื่ออนุชา เอ้ย ชื่อบังซอน
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 33
ทำงานเกี่ยวกับอะไร
รับทำเบาะมอไซค์
มีอาชีพเสริมไหม
ไม่มีครับผม
ทำอาชีพนี้มานานเท่าไหร่คะ
ก็ 10 กว่าปีได้แล้วครับ
สาเหตุที่เลือกทำอาชีพนี้
ชอบทำเบาะ
รายได้แต่ละวันประมาณไหน
ก็วันละ 1,000 กว่าบาทครับผม
ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดมากๆกระทันหันจะแก้ปัญหายังไงอย่างเช่นมีปัญหาเกี่ยวกับเงินและยอดขายลดลงของไม่ดี
ก็ต้องหาอย่างอื่นมาขายแทนครับ
รู้วิธีทำการทำเบาะ
อ๋อบางไปอยู่ร้านเข้ามา แล้วบางก็มาเปิดร้านเอง
ร้านนี้มีอะไรเด็ดบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็คือถ้าผ้าขาดเบาะขาดก็มาเปลี่ยนได้ปกติ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหน
สะพานเจียดับอะครับอยู่ขวา
สาธิตวิธีการทำ
นี่ไง เสร็จ
แค่นี้เหรอคะ
แค่ครับผม
คุณสมบัติในการประกอบอาชีพนี้ที่คิดว่าสำคัญในการทำอาชีพนี้ให้สำเร็จ
อ๋อก็คือเราต้องขยันเปิดร้านบ่อยๆทุกวันนะครับ